ฝั่งของผู้เอาประกัน คุณอย่าลืมนะคะว่าในเมื่อผู้เอาประกันหลายๆครอบครัวยังป่วยได้ตายเป็น แน่นอนค่ะ ตัวแทนประกันชีวิตก็ป่วยได้ตายเป็นเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นและ MoneyMany มันนี่มานี่นะพบกันอีกแล้วนะคะ เห็นกองเอกสารที่อยู่บนนี้นะบนโต๊ะตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะนะคะถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วนั่นก็คือกรมธรรม์ประกันชีวิตนั่นเองค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนๆหน้านี้ที่นุ่นได้มีโอกาสพูดถึงการทำพินัยกรรมใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นกองเอกสารอยู่ตรงนี้นะคะที่เรียกว่ากรมธรรม์นะคะสังเกตจากคร่าวๆแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30-40 เล่มนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นเนาะ ก็นะคะวันนี้นะคะนุ่นและ MoneyMany นะคะจะมาพาทุกท่านนะคะ เริ่มทำการสรุปกรมธรรม์ค่ะทำไมจะต้องสรุปกรมธรรม์น่ะเหรอคะเห็นไหมล่ะคะเอกสารทั้งกองตรงนี้นะคะเราคงไม่สามารถที่จะพกพานะคะเอกสารเหล่านี้ไปนะกับเราได้ทุกที่ไม่สามารถที่จะ พกบัตร <laughs> ไม่สามารถที่จะพกบัตรนะคะได้ทุกเล่มกรมธรรม์นึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการทำสรุปกรมธรรม์นะคะหรือการทบทวนกรมธรรม์นะจะเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีค่ามีประโยชน์และก็ดีที่สุดนะคะที่เราสามารถจะทำได้นะคะก่อนที่เราจะไปนะคะ ทำพินัยกรรมนะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าแล้วเรามีประกันที่ไหนอยู่ไหมนะคะแต่ละเล่มแต่ละกรมธรรม์นะคะเราจะสามารถส่งต่อให้กับผู้รับผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะสิ่งสำคัญค่ะสำหรับการทำนะการสรุปกรมธรรม์นะอย่างน้อยๆนะคะเราจะได้นะคะอันที่1ค่ะเพื่อให้รู้ว่านะคะเรามีความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะกรมธรรม์ที่เราซื้อมาเนี่ยกองพะเนินอยู่ตรงนี้นะคะให้ความคุ้มครองให้สวัสดิการให้สวัสดิภาพความอุ่นใจของเราและครอบครัวในเรื่องอะไรบ้างนั่นเองค่ะอันนั้นคืออันที่1นะ อันที่2ค่ะเป้าหมายอันที่2ของการสรุปกรมธรรม์นั่นก็คือเพื่อเป็นการรีวิวทบทวนนะคะว่ากรมธรรม์แต่ละฉบับนะคะมีฉบับไหนที่สิ้นผลบังคับไปหรือยังฉบับไหนที่เราจะได้เงินคืนฉบับไหนที่เราจะต้องมาซื้อเพิ่มนะคะหรือฉบับไหนนะคะที่เรานะคะสามารถนะคะเอาไปดำเนินการนะคะทำอะไรได้บ้างในกรมธรรม์แต่ละอันเช่นนะคะสามารถกู้ได้ไหมสามารถเบิกถอนเงินออกมาได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันที่3ค่ะก็เพื่อประเมินความเสี่ยงค่ะประเมินความเสี่ยงว่าในสถานการณ์ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะความคุ้มครองที่เรามีอยู่ในไอที่กองอยู่ตรงนี้นะคะมันเพียงพอกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเช่นนะคะเมื่อปีที่ผ่านมานะคะก็จะมีโควิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างของนุ่นเองนะคะคนในครอบครัวก็จะซื้อประกันโควิดเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะเราก็ทำการนะคะ เอาเอกสารเหล่านี้นะคะกรมธรรม์เหล่านี้มาทบทวนว่าแล้วเรานะคนในครอบครัวมีความคุ้มครองนะคะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันค่ะกับรายได้ที่มันเปลี่ยนแปลงอายุที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะความเสี่ยงด้านรายได้ความเสี่ยงด้านอายุนะคะก็ย่อมมีแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสรุปกรมธรรม์นะคะจึงเป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่คนทุกคนที่มีกรมธรรม์ประกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันอัคคีภัยไฟไหม้บ้านประกันรถอะไรต่างๆนะคะก็จำเป็นที่จะต้องเอามาทบทวนกันค่ะในขณะที่ทำไมจะต้องสรุปกรมธรรม์น่ะเหรอคะอย่างที่บอกค่ะนะคะด้วยเอกสารทั้งหมดทั้งมวลที่กองอยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนว่าคนในครอบครัวของนุ่นนะคะไม่สามารถรู้ได้ทุกเล่มแน่นอนว่าฉบับไหนทำหน้าที่อะไรจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะจะดีกว่าไหมถ้าเรามาสรุปกรมธรรม์โดยเอาเอกสารทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะเอามาไว้ในแฟ้มเดียวกันหรือเอามาสรุปในกระดาษ A4 แล้วขึ้นบอร์ดไว้ที่บ้านเราเลยนะคะเราสามารถเอาเอกสารตรงนี้นะคะมาเรียบเรียงนะคะในแบบฟอร์มการสรุปกรมธรรม์ค่ะแล้วเราก็เอาไปแปะไว้ที่บ้านของเรานะคะส่วนใดส่วนหนึ่งที่คิดว่าคนในครอบครัวนะคะจะเดินมาเห็นแล้วเข้าใจได้นะคะเช่นถ้าวันนี้เราไม่สบายนะคะเกิดนุ่นนอนหลับอยู่ดีๆแล้วตื่นขึ้นมาแล้วนุ่นพูดไม่ได้เลย นะพูดไม่ได้เลยแล้วนะคะคนในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าฉบับนี้มันทำอะไรได้บ้างนะคะสมมุติว่าเป็นในส่วนของทุพพลภาพล่ะนะคะคนในครอบครัวก็สามารถที่จะเดินมาดูบอร์ดนะคะแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้คือรายการนี้นะฉบับนี้มันทำหน้าที่คุ้มครองผู้ทุพพลภาพเราสามารถเอาเลขกรมธรรม์ฉบับนี้แล้วไปทำเคลมกับบริษัทได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะกรมธรรม์ฉบับไหนนะคะมี อุบัติเหตุบ้างนะคะคนในครอบครัวเดินมาดูที่บอร์ดปุ๊บก็จะตอบได้เลยว่าอ๋อไอ้นุ่นมีกรมธรรม์ฉบับนี้อ๋อคนนี้มีกรมธรรม์ฉบับนี้ดูแลคุ้มครองอุบัติเหตุนะดูแลเรื่องโรคร้ายแรงนะดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลมีค่าชดเชยให้ด้วยนะแบบนี้เป็นต้นค่ะนะคะอ้าวแล้วหลายๆท่านนะคะก็บอกว่าก็ฉันมีตัวแทนอยู่แล้ว นะก็ฉันมีตัวแทนประกันอยู่แล้วทำไมฉันจะต้องมาสรุปเอง คุณขาในฐานะที่นุ่นเป็นผู้เอาประกันและนุ่นก็เป็นตัวแทนด้วยนะคะนุ่นขออธิบายใน2มุมตรงนี้ค่ะในฝั่งของตัวแทนเองโอเคค่ะคุณมีหน้าที่ที่จะต้องไปทบทวนรีวิวกรมธรรม์ช่วยลูกค้าควรที่จะไปบอกรายละเอียดกรมธรรม์แต่ละฉบับนะว่าฉบับนี้เป็นสะสมทรัพย์ฉบับนี้เป็นคุ้มครองโรคร้ายแรงโรคโควิดอุบัติเหตุเป็นต้นแต่ คุณลูกค้าค่ะในฝั่งของคุณลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะในฝั่งของผู้เอาประกันคุณอย่าลืมนะคะว่าในเมื่อผู้เอาประกันหลายๆครอบครัวยังป่วยได้ตายเป็น แน่นอนค่ะตัวแทนประกันชีวิตก็ป่วยได้ตายเป็นเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะคุณอย่าฝากกรมธรรม์ทั้งครอบครัวของคุณไว้กับตัวแทนแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอย่าลืมนะ <laughs> เวลาเปิดขึ้นมา เวลาเปิดผู้รับผลประโยชน์เข้ามานะคะ มีผู้รับผลประโยชน์ในชื่อตรงนี้นะในชื่อตรงนี้นะคะมีชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นตัวแทนไหมคะโอเคละถ้าอย่างนุ่นเป็นตัวแทนเองแน่นอนค่ะฉบับของพ่อของแม่ของลูกก็ย่อมมีของนุ่นเป็นตัวแทนเป็นผู้รับผลประโยชน์จริงไหมแต่ตัดออกในฝั่งคำว่าตัวแทนค่ะ เรากำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าประกันฉบับนั้นๆนะคะตัวแทนที่เป็นคนอื่นนะคะที่คนนอกครอบครัวของเรานะคะเป็นคนมาขายแล้วคุณมองไปที่ผู้รับผลประโยชน์ข้างในเล่มกรมธรรม์ค่ะคุณเห็นชื่อตัวแทนอยู่ในนั้นไหมคะที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อผู้รับผลประโยชน์นะคะไม่ได้มีชื่อตัวแทนสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องรับผิดชอบตัวเองค่ะดูแลกรมธรรม์ทุกฉบับของครัวคุณเองของครอบครัวคุณเองยิ่งชีพเลยนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินค่ะ ทุนประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันชีวิตและความคุ้มครองทั้งหมดคือทรัพย์สินของผู้เอาประกันค่ะตัวเราเองนะคะออกไปทำงานหาเงินข้างนอกก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเข้าบ้านเมื่อไหร่และกลับมาในสภาพแบบไหน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณอย่าไปฝากอนาคตทั้งหมดของคุณนะคะและครอบครัวเนี่ยไว้กับตัวแทนประกันแค่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่ทำได้นะคะก็ทำค่ะอันไหนที่พอจะทำได้ก็ทำอย่างเช่นการสรุปกรมธรรม์ถ้าพอทำเองได้ให้ทำนะคะอย่าไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นค่ะ แต่นะคะกำลังจะบอกว่าแล้วจะทำยังไงนะนุ่นได้นะคะใส่ลิงก์นะคะเอกสารในส่วนของ pattern แบบฟอร์มการสรุปกรมธรรม์ที่สามารถไม่ว่าจากบริษัทไหนนะคะกรมธรรม์ของบริษัทไหนก็เอามากรอกในแบบฟอร์มนี้ได้ทั้งหมดนะคะเป็นตัวแบบฟอร์มที่แบบใช้ได้ทั่วไปเนาะไม่ว่าจะเป็นนะคะชื่อผู้เอาประกันเลขที่กรมธรรม์บริษัทประกัน ความคุ้มครองด้านทุนประกันโรคร้ายแรงอุบัติเหตุนะคะค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลรวมถึงกลุ่มที่เป็นประกันวินาศภัยด้วยนะคะเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นที่อยู่หน้ากรมธรรม์นะคะมาลงรายละเอียดได้นะคะความคุ้มครองเป็นยังไงถึงไหนสิ้นสุดสัญญาหรือยังนะคะเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นมาลงรายละเอียดได้ใน1ปีเราอาจจะรู้ว่าเราต้องจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเราจัดสรรดีๆวางแผนการเงินดีๆแน่นอนว่ากรมธรรม์ทุกฉบับที่กองอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะจ่ายเบี้ยประกันได้นะคะในขณะเดียวกันค่ะพอเรารู้แล้วว่ากรมธรรม์แต่ละฉบับทำหน้าที่อะไรจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ เวลาที่เราเกิดอะไรขึ้นนะคะแค่คนในครอบครัวเดินมาดูที่บอร์ดแล้วถือกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยนะคะไปหาบริษัทประกันนั้นๆก็ได้แล้วค่ะแต่ถ้าสมมุติว่า เกิดสมมุติว่าเอกสารเหล่านี้นะคะเราย้ายบ้านหายไปสักเล่มหนึ่งสองเล่มถามว่ามีคนตามรู้ได้ไหมคะก็ไม่ได้นะสมมุติว่าย้ายบ้านแล้วเอกสารหายไปสักเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยสองเล่มอย่างเงี้ยสมมุติว่านี่สักประมาณทุนสักล้านหนึ่งนะคะ สมมติว่าอันนี้คือทุนล้านหนึ่ง แล้วเกิดเล่มนี้หายไปนุ่นถามว่าคนในครอบครัวนุ่นจะรู้ไหมว่านุ่นมีมูลค่า1ล้านบาทที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่ในกรมธรรม์ฉบับที่มันหายนะคะถ้าเราไม่ไปติดต่อไปถามอะไรกับบริษัทอื่นเราก็จะไม่รู้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะการสรุปกรมธรรม์เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนในครอบครัวรู้ว่าตัวเราเองหรือผู้เอาประกันคนไหนในครอบครัวนะคะมีความคุ้มครองอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดค่ะ สรุปนะคะเราสรุปกรมธรรม์เพื่อ1ค่ะเป็นการรวบรวมข้อมูลให้รู้ว่าเรามีความคุ้มครองอะไรบ้างปีปีหนึ่งต้องจ่ายเบี้ยเท่าไหร่มีความคุ้มครองอะไรบ้างเวลาจะเคลมต้องเคลมฉบับไหนนะคะอันที่2ค่ะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะเป็นการทบทวนสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะเป็นการรีวิวนะคะว่ากรมธรรม์ฉบับไหนสิ้นผลบังคับไปแล้วนะคะกรมธรรม์ฉบับไหนยังมีผลบังคับอยู่และสถานการณ์นะคะในทุกวันนี้นะคะเรานะคะเพียงพอนะคะกับความคุ้มครองที่เป็นอยู่หรือเปล่านะคะหรือความคุ้มครองที่มีอยู่ เพียงพอกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่านะคะอันที่3ค่ะเพื่อเป็นการส่งต่อส่งมอบนะคะความอบอุ่นสบายใจนะคะให้กับคนในครอบครัวว่าเวลาที่มันเกิดเหตุนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามหากรมธรรม์เหล่านี้แล้วนะคะแค่ไปดูในที่ที่เดียวจุดจุดเดียวนะคะแฟ้มอันเดียวหรือบอร์ดอันเดียวนะคะก็สามารถรู้ได้ว่าคนคนหนึ่งนะคะในครอบครัวมีความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะและก็จะได้นะคะมีความอบอุ่นใจสบายใจในการที่เรามีกรมธรรม์จำนวนมากเหล่านี้นะคะและก็ไม่เป็นภาระนะคะสำหรับคนที่จะมาดูนะคะ ที่สำคัญนะคะทั้งหมดนี้คือความคุ้มครองของเราค่ะคือทรัพย์สินของเราค่ะอย่าฝากทรัพย์สินของเราไว้กับตัวแทนท่านใดท่านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทรัพย์สินของเราเราดูแลเองคุ้มครองเองแล้วกันนะคะสรุปกรมธรรม์เองค่ะไม่ยากไม่ยากนะคะนุ่นได้ทิ้งแบบฟอร์มทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะสามารถไปโหลดใช้ได้กันฟรีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นและมันนี่ลาไปก่อนนะคะเห็นดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
1, 2, 3, come on!